สารพัน รักสุรินทร์เรานั้นรักษากราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองสุรินทร์ทุกท่านครับกระผมนายวัฒนินตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมีนตรีเมืองสุรินทร์ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่
รถอะไร สวัสดีครับ สวัสด พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ
และบริหารงานในเทศบาลเมืองสุรินทร์ตามปกติแล้ว
วันนี้ก็ ทางช่องเมืองตะลุงผักสดก็ได้เข้ามา
และขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่า ในการ
ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูนะครับสำหรับ การขายของของเรานะครับ อันนี้ก็ ที่ตลาดผัก เมืองสุรินทร์นะครับ ตรงหอนาฬิกานะฮะตรงนี้ เข้ามาดูได้ครับ ถุงละ10 บาทครับ นี่ฮะดูฮะ มะเขือเทศถุงละ10 บาทครับ ลูกใหญ่ครับ ก็ถุงใหญ่เลยโลกว่านะพี่น้องโลกว่า อ่ะ เมื่อกี้เงียบมากครับเมื่อกี้ตอนนี้เลขจะออกหรือเปล่าวันนี้ทำไมคนเงียบจัง อ่ะ อันนี้ก็ ที่ร้านนะครับ อยู่ที่ร้านนะฮะ ร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับ ตัวนี้ก็ เราก็เข้ามาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันว่าเป็นยังไงครับทางร้านผัก ขายได้ไหม เป็นยังไงราคาผักก็ถูกนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนจะเข้าหาซื้อของเท่าไหร่นะทุกวันนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะเศรษฐกิจมันไม่ดีหรือเปล่านะครับอันนี้เราไม่รู้นะฮะ ราคาสินค้าการเกษตรทุกอย่างนะครับเกือบที่จะแบบถูกนะครับ เกือบที่จะ ถูกเกือบทุกอย่างนะฮะ ถูกเกือบทุกอย่างเลย ตัวนี้ ก็ดูเอาครับพี่น้อง ว่า สินค้าการเกษตรของเรานี่เป็นยังไงบ้างตลาดผักไปได้ไหม ต้นทุนของเราเป็นยังไงนะครับกับการลงทุนนะฮะ ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกมาแล้วเจอราคาที่มันถูกนะครับพี่น้อง ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ สินค้ามันส่งออกไม่ได้นะครับ ของไทยนะฮะส่งออกไม่ได้เลย มีที่ตลาดครับตลาดสดที่เสิงสางนะครับ ตลาดสดเสิงสางนี่เขาถ่ายทอดสดทุกวันนะครับ เรื่องสินค้าการเกษตรนะครับถูกมาก ถูกจริงๆ ถุงละ15-20 บาทนะครับถุงละ10 โลนะฮะ ขายไม่ออกเลยนะครับพี่น้อง
มันแพงมานานแล้ว
แต่ว่าสินค้ามันก็ ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับมีช่วงแพงช่วงถูกนะฮะ
53 58 บาท
แต่ว่าตลาดของเราอาจจะเงียบมากวันนี้เงียบจริงครับปกติแล้วที่มาเนี่ยคนจะเดิน แต่วันนี้รู้สึกว่าเงียบจริงๆฮะ
โอ้ยเขาเปิดวิทยุฟังอยู่บ้าน
อ๋อ
ฟังวิทยุอยู่
โอ้แม่ค้าบอกว่าเขาช่วงนี้เขาฟังวิทยุอยู่เหรอ
เขาจะมาเดินพลุกพล่านอะไรมันจะ4 โมงแล้ว
เพราะอะไรฟังทำไมวิทยุตอนนี้
เขาก็ฟังข่าวสารบ้านเมืองนี่ใครจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป
โอ้ย
เขาก็รอดูว่าอาจจะเป็นเขาก็ได้จะเป็นเศรษฐีคนต่อไป เขาก็รอดูว่าเขาใช่เศรษฐีคนต่อไปหรือเปล่า
อืม
วันนี้อ่ะวันที่เขาประกาศผลเศรษฐีนี่ อาจจะเป็นคนยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ที่จะเป็นเศรษฐีคนต่อไป
โอ้
มีถั่วงอกไหมครับ มีครับ 5 บาท หรืออาจจะเป็น พนักงานในร้านนี้ก็ได้เป็นเศรษฐีคนต่อไป
อ่ะ
ก็เห็นแต่สามล้อถูกหวยวันนี้แหละคุณจะได้ยิน
อันนี้ก็
แม่ค้าถูกหวย
รถจอดอยู่ครับแต่ว่าคนไม่ค่อยมีเดินนะพี่น้อง
พรุ่งนี้ปิดร้านนะคะจะไปขึ้นเงินที่กองสลาก
รถนี่เข้ามาจอดอยู่ นะ
ขึ้นเหมือนกัน
<laughs>
เขาจะประกาศเศรษฐีคนต่อไปอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
ตั้ง อ๋ออ๋อไอที่เงียบนี่เพราะว่าเขารอฟังข่าวดีเนี่ย
ใช่เขารอดูว่าเขาใช่เป็นเศรษฐีคนต่อไปหรือเปล่า
โอ้
ไม่แน่นะคนถ่ายคลิปอยู่อาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้
ไม่ค่อยมีคนเดินครับเงียบจริงครับตลาด รถจอดก็ รถจอดเยอะอยู่แต่ว่า คนที่จะเข้ามาหาซื้อของไปกินนี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แต่ว่าเงียบมาก
ล้างแล้วก็อบไปเลย เอามาขายของให้ด้วยเดี๋ยว
ไปไหน
ไป
ฮะ
กินมันกินก่อน
โอ้เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนโอ้ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ